กระเป๋าคาดอกผู้ชายที่น้าขวัญใช้อยู่เป็นประจำและอยากแนะนำให้น้องๆหนูๆได้ใช้กันนะครับผมนี่ครับคือกระเป๋าใบนี้ครับ มีซิปหน้าแล้วก็มีซิปหลังให้ด้วยนะครับ ด้านในเนี่ยก็จะบุฟองน้ำไว้สองชั้นนะครับผมก็ช่วย save แรงกระแทกให้ได้นิดนึงนะครับผมอุปกรณ์ที่เราใส่กันก็ไม่เยอะนะครับพวกผู้ชายก็จะมีแค่กระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็มือถือแล้วก็ power bank เท่านั้นนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนผู้หญิงเขาหรอกครับ แต่จุดขายที่สำคัญนะครับกระเป๋าใบนี้มันทำให้เรารู้สึกสะดวกสบายมากขึ้นตอนที่เวลาเราแบตหมดนะครับเราก็จะได้ใช้ในส่วนนี้นะครับ แล้วเวลาต่อต่อยังไงแหมนะเคยงงมาก่อนยอมรับเลย เราก็จะเอาด้านที่ เป็นตัวตัวเมียนะครับอ่าด้านตัวเมียมันก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะครับใหญ่กว่า ยู เอส บี นิดนึงเราก็เสียบเข้าไปในรูนี้ เสียบเข้าไปด้านในนี้ อ่าจะด้านไหนก็ได้จะกลับข้างบนล่างก็ได้ไม่ไม่สำคัญครับเดี๋ยวเราค่อยไปกลับสายเอาแล้วก็ค่อยๆยัดเข้าไปครับ อ่าให้มันได้รูปทรงเรากดๆนิดนึงครับแหมมันก็จะได้ตามนี้เสร็จละง่ายมากเลยสายไฟตัวนี้เขาจะแถมให้มาพร้อมกระเป๋านะครับ อืม แล้วจากนั้นเราก็สาย ยู เอส บี เนี่ยเสียบเข้าไปที่ power bank ครับ อ่า เสร็จละง่ายมากเลย ในส่วนของด้านของโทรศัพท์นะ นี่สายชาร์จของโทรศัพท์ปกติของเราที่เราต่ออยู่เป็นประจำนะ นี่เราก็จะเอาตัวนี้ สาย ยู เอส บี เข้ามาเสียบกับตรง จุ๊บตรงกระเป๋าตรงนี้ แหม ง่ายนะครับไม่งงนะครับ ต่อง่าย นี่ สายมันก็จะยาวมากขึ้นนะครับ แล้วเราก็เอา power bank ยัดเข้าไปในกระเป๋า สายของเราก็เก็บไว้ในกระเป๋าแบบไม่เกะกะนะ นี่จึ๊บโอ้สะดวกสบายได้ใช้งาน สำหรับใครที่ยังไม่ได้ใช้นะครับนี่ ลองเอาไปทำดูจะได้ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่านะครับกระเป๋าใบหนึ่ง ร้อยกว่าบาทครับ นี่ ใช้อยู่เป็นประจำครับอ้าวแล้วหูฟังจะเสียบยังไงนี่รูนี้ที่น้าชี้อยู่ตรงนี้นี่ อ่าเราก็เอาแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับเสียบเข้าไปในรูนี้ อย่าไปเอาด้านหูฟังที่มันเป็นจุ๊บยางเสียบเข้าไปนะอย่าไปยัดนะ อ่า เราก็เสียบเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็ต่อกับโทรศัพท์ ด้านในเวลาเราเก็บมือถือไว้ข้างในเราจะเอาแค่หูฟังออกมาเสียบหูแหมการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครสนใจนะครับก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลยเด้อ